สนับสนุนโดยไทยเบเวอเรจ
ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกสุทัศน์พันธ์บรรทัด เอ่อเป็นนักกีฬาร่มบินสังกัดกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาร่มบินทีมชาติไทยนะครับ ชุดปัจจุบันนะครับ ทำไมถึงมาเล่นร่มบินล่ะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันของเด็กทั่วไปนะครับ ที่อยากจะบินไปบนท้องฟ้านะครับ นอกจากอาชีพนักบินก็จะมี วิธีทางหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถขึ้นไปบินบนท้องฟ้าได้นะครับ ก็นี่ก็อีกกีฬาหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ เริ่มต้นแรก ๆ เลยที่ได้มาเล่นร่มบินเนี่ย บินเครื่องบินเล็กเครื่องบินบังคับมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาบินร่มบิน พอได้ไป สัมผัสกับกีฬา วิทยุบังคับนะครับ ก็มีพี่ๆแนะนำให้มาลองเล่นร่มบินดูครับ ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องการแล้วก็ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วที่เราจะบินขึ้นไปบนฟ้าเองนะครับ โดยที่ เราไม่ได้ใช้เครื่องบินบินนะครับ รายการที่เคยแข่งนะครับ ก็กีฬากองทัพไทยนะครับ กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่ประเทศบราซิลนะครับ
อ๋อครับผม
ถ้าถึง พูดถึงความภาคภูมิใจนะครับ ก็จริงๆก็ทุกรายการแล้วที่เราได้เป็นตัวแทนของแต่ละประเภท อย่างเช่น ประเภทกีฬากองทัพไทยเราก็ได้เป็นตัวแทนของกองทัพอากาศนะครับ ประเภท ชิงแชมป์ประเทศไทยก็เป็นทั้งตัวแทนทั้งกองทัพอากาศและก็ทีมจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ ถ้าความ ใฝ่ฝันสูงสุดในการเล่นร่มบินก็คือการได้เป็นทีมชาติ ก็คือได้รับใช้ชาติหนึ่งครั้งในการที่ไปที่ประเทศบราซิลนะครับ ก็เป็นแมตช์ที่ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งเป็นแมตช์ที่ถือว่า ชอบที่สุดนะครับที่ได้ไป ในรายการแข่งขันของกีฬาร่มบินก็จะแบ่งออกเป็นสอง part นะครับ part แรกเป็นประเภทคลาสสิก ประเภทคลาสสิกก็จะมีแบ่งย่อยออกไปอีกสามประเภทก็คือมี Precision Precision <coughs> ก็คือ ความแม่นยำ สอง Economy ก็คือรายการประหยัดน้ำมัน เอ่อสามเป็น Navigation ก็คือรายการเดินทาง สามรายการ นี้มารวมกันก็จะ เป็นที่หนึ่งของเอ่อรายการนั้นๆนะครับ ส่วน เอ่อ part ที่สองก็คือเป็นรายการของ slalom slalom นี้ก็คือการบิน เอ่อวน pylon เหนือน้ำ ซึ่งมีระบบ safety ที่สมบูรณ์แบบนะครับ โอกาสตกน้ำก็มีกันทุกคนครับ แต่ว่าเมื่อตกไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ด้วยระบบ safety นะครับ ถามถึงประเภทกีฬาเหรอครับ จริงๆแล้วทุกประเภทกีฬานั้นอันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่านักกีฬาทุกคนก็จะมีขีดความสามารถ ของแต่ละประเภทกีฬา เช่น นักกีฬาแต่ละประเภทก็จะต้องวัด heart rate ของหัวใจ ถ้า สูงไปจนถึง peak จนถึง heart rate ที่ตัวเองไม่สามารถรับได้ นั่นก็ถือว่าอันตรายเหมือนกัน แต่ว่ากีฬาร่มบินของร่มบินหรือร่มร่อนของเราเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นกีฬา extreme ประเภทหนึ่งนะครับ ที่ คนคนเอ่อคนทั่วไปจะมองว่าอันตราย เพราะว่าเราบินไปอยู่บนฟ้า แต่เมื่อเราฝึกซ้อมและอยู่ตามกฎกติกาของการฝึกซ้อมก็จะปลอดภัยครับ
อ่า
เอ่อจะแนะนำนักบินใหม่ๆก็คืออยากให้ น้องใหม่ที่กำลังสนใจที่อยากจะบิน paramotor หรือ บินร่มร่อนนะครับ เข้าไปหาพี่ๆทีมงาน เข้าไปหาให้ถูกช่องทางหรือว่าเดินเข้าไปหาพี่ๆได้ทุกคนเลยครับ เขายินดีให้คำแนะนำ นะครับ เพราะว่าการฝึกเอง ฝึกจาก YouTube ดูจาก YouTube ในไทย ดูจาก YouTube ในต่างประเทศก็ดี มันไม่เท่ากับว่าเราได้ฝึกจากครูจริงๆ เพราะว่าพี่ๆในชมรมก็ไม่อยากให้ นักบินใหม่ที่มาทำการบินนั้นเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบินก็คือ หรือการเริ่มต้นที่จากจะบินก็คือต้องเข้าไปหาพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ในการบินครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้มองกีฬานี้ไม่เป็นกีฬาที่น่าอันตรายครับ ตรงนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว แล้วก็ผู้ที่ จากไปนะครับที่ จะเป็นเคสให้พวกเราได้เห็นว่ากีฬาร่มบินมีทั้งข้อดีและข้อเสียอันตรายหรือไม่อันตรายอยู่ที่การฝึกนะครับท่าทางท่าไหนที่เราไม่เคยทำหรือไม่เคยฝึกเราก็ไม่ควร จะไปทำหรือว่าเราจะทำควรมี วิทยุหรือมีครูคอยควบคุมดูแลในการฝึกนั้นๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุนะครับ ก็ แต่ละเคสก็ให้ถือเอามาเป็น บทเรียนของนักบิน รุ่นใหม่ๆจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ กองทัพอากาศนะครับที่สนับสนุน ทั้งงบประมาณแล้วก็ เสียสละเวลานะครับที่ให้ผมไป เก็บตัวในแมตช์ต่างๆแล้วก็ในการแข่งขันต่างๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่ ช่วยผลักดันแล้วก็ นำกีฬาร่มบินร่มร่อนเข้าสู่สากลนะครับแล้วก็พาไปแข่งในประเทศต่างๆนะครับแล้วก็จัดแข่ง ในแมตช์ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับตอนนี้เราก็มี โรงเรียน Skybird Academy จังหวัดอุบลนะครับเราก็ผลิต นักนักบิน ตอนนี้ฝึกในขั้นตอนของการฝึกก็คือฝึกร่มร่อนไปก่อนก่อนที่จะ ไปสู่พารามอเตอร์นะครับก็ ตั้งใจ ต่อไปก็คือ จุดมุ่งหมายต่อไปของการบินร่มบินพารามอเตอร์ก็คืออยากจะทำ Academy ขึ้นมาเพื่อมีเยาวชน น้องๆลูกหลานเพื่อจะ ขึ้นไปแทนรุ่นพี่ๆแล้วก็ร่มบินร่มร่อนของไทยจะได้อยู่ต่อไปนะครับแล้วก็สามารถไปแข่งในระดับ World Ranking ต่างๆได้ ทั่วไปครับ